หมูเด้งหมูเด้งดูดึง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 หมูเด้ง ดีดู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 หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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 
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเหี้ยอะไรมึง
เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเหี้ยอะไร
หัวโคตรสว่างเลยพี่ป้อง
ตรวจสอบ
ทำไมหัวเป็นอย่างนั้น
แม่งน่ะอีเวน
我菜呀，我起来去，切我也有大。
บ่นเฮียอะไรมึง
เหี้ยอะไรสัตว์
มึงอะบ่นเฮียอะไรไอสัตว์
บนเย็ดอีแม่มึงไหนควาย
บ่น เหี้ยหนีแม่มึงไปไอ้เฮียเออละยังเออมึงอะไอ้เฮีย
ฉีแม่มึง
เออมึงละไอเออไอ้เฮียเออเหมือนแม่มึงอะไอสัตว์เออเหมือนแม่มึงอะเหมือนพ่อเหมือนแม่มึงอะผสมกันมาออกมาเป็นมึงอะไอ้เฮียไอเออไอ้เฮียลูกอีเออลูกอีเออไอ้เฮียพูดมากลูกอีเออครับลูกกะลีพูดมากครับลูกกะลีอีเออลูกอีเอออีเออไอ้เฮีย
ใช่
ไอ้เขาเจอหน้ามันเลยชื่ออะไรวะ ในบ้านนี้บ้าง
ในบ้านแต่ ไม่ทำไมเร็วจังวะ ไอ้เชี่ยโคตรไวเลย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเด็ดกู
อะไรไว้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้พี่เห็นมันวิ่งไปวิ่งมาแบบไวไวเกินปกติ
ปั๊มมั้ง
ตัว เห็นตัวแม่งไหลไปเลย
เฮ้ย
เออ
โอเค พี่ว่าไม่ใช่ที่มันละพี่เอง
แม้แต่ป้องกูยังเห็นว่าป้องไวเลย แปลกๆแล้ว ไม่ใช่ละ ทุกคนทุกอย่างไวไปหมดวับวับไวๆ นั่นเดี๋ยวหารถกัน
เวนนี่มันอยู่ตรงไหน
ข้างขอบวง
อยู่นอกวงเหรอ
อีกอันนึงก็อยู่นอกวง ขอบนอก 10โอเคห้องนี้ได้คนเยอะหน่อย
เฮ้ยสัตว์
Don't give up.
โดนตัวเดียวที่กับเบอร์3เลย
ไม่เว้ย ตอนนี้ขอเฉยๆหน่อยเว้ยบางไป
ได้เลย
เราปล่อยไปก่อน
เฮ้ยป้องมีรถขับ
เฮ้ย
หลัง
เข้ามานี่ว่ะ ตัวไหนวะ มันบอดเลยอ่ะขับวนเลย จอดที่เดิมเลย น่าจะบอดจอดที่เดิมเลย แต่ว่าคนมันจะมาหาผมแล้วตอนนี้
อร่อย
แต่ตอนนี้คนมาหาผมแล้ว
มันมาหาพี่ก่อน
Watch out!
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
Watch out!
ตรงขอบบันไดเลย
ถ้ามันลงมาบอกได้เออเดี๋ยวจะรอปั่นมัน
ปาเน็ตไปโดนแน่มาร์คพี่
ไม่มีเน็ต
มันไม่ลง
เฮ้ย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 
หมดเกินแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยสัตว์เอ้ย
Your teammates can
ไอ้เหี้ยใครยิงกูวะจากข้างนอกเนี่ย
ไปกัน เออมันอยู่ตู้กล่องพรีเมียมเองแต่ยังไม่มีเงินเติม
เอ้ยมีคนอยู่ในนี้
แต่ก็แฮวไปเลย
มันอยู่ในบัตรทองอะ
ที่ได้นั่นมาได้ฟาร์มาสมา
บัตรไม่พอ
บัตรทองเหรอ
ใช่มันอยู่ในมันอยู่ เอเคต่างๆอยู่ในตู้บัตรทองมันอยู่เป็นกล่องฟรี
เออ ได้มาแคปฟาร์มาสในเซตเดียวกับมันที่มาพร้อมกัน
นี่เกือบตาย
ก็นั่นแหละ VA 1614
มียาด้วย ตรงนี้แหละโตไวสุดแล้วบัง
บอดบินไปอีกตัวหนึ่งอะบอดบินไปอีกตัวหนึ่งละ เกียร์ที บอด
เฮ้ยเพื่อนยิงอะไรวะเดี๋ยว
โอ้บอดของฟูมากกับบอดแบบเนี้ย
มันชดเชยกับที่เราตาย
เออ
แต่ว่าตายต้องที่หนึ่งนะบัง
จะยิงบอดที่มีไม้กวาดหนึ่งตัวได้คืออิ่มอะ
มันขับรถมาสี่นี่ถ้ามันขับรถมาสี่นี่คือแบบไม่ต้องฟาร์มแล้วอะ
รอตายดีกว่า แต่พวกบอทรถสีเมื่อกี้น่าจะบอทจริงเนาะไอ้ที่ขับชนเราตานั่นน่ะ
มันคือบอทมันคือบอทมันคือบอทเลย แต่ว่ามันแค่แม่นเฉยๆอะปกติมันไม่แม่นหรอก
แม่งชนพวกกูโดน
มันแค่โค้งแม่นเฉยๆแต่มันจังหวะมันดี
ปกติมันไม่แม่น
จัดอะ ไปฟาร์มผีเดี๋ยวเอ้ยไปทางนู้นเดี๋ยวไป
เอาพวกกูเต็มๆเลย
ทางนู้นเดี๋ยววางไป เฮ้ยเห็นทางเดียว
ก็ดี อ่ะ
ไปดิ ไป ข้ามน้ำเลย
ไม่มีใครไปเยอะหรอกถ้ามีคนคนแม่งไม่ชอบไปเล่นเกาะนู้นกันนะ
ค่อยๆข้ามไป
เกาะนี้เชอรี่
ตั้งหน่อยนะ ไปเลยเดี๋ยวไปเลยข้างใน ไปคอนล่างเดี๋ยว
ไป โง่ก็ว่าหนักอะไรเป็นเน็ต20 อัน
อันเล็กเหรอ
กะให้ skill พันยาเออเป็นเน็ต
มันพันใหญ่ให้
skill พันยาแบบไม่ต้องเก็บเพิ่มเลยอะ
มันพันใหญ่ให้นะ แต่มันพันใหญ่ให้นะ
หมายถึงว่าตอนเวลาขับรถเวลาอะไรอย่างเงี้ยเวลามันเนี่ย
อ๋อแต่ว่าไอ้ drop ลงอยู่ละ
บางทีแม่งนิ้วไปกดไปเสียเวลา
น่าจะลงกลางน้ำอ่ะ อย่าสนใจเลย
นู่นไงทางซ้ายเรา
ใช่ใช่
ตรงฝั่งนู้น
ลงในน้ำ
ไมต้า
ไม่น่าถึงไมต้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไม่มีเสียงปืนบนเขาแน่ระยะขนาดนี้ไม่ได้ยินเสียงเนี่ย
บนเขาแน่เลย เออเขาแน่เลย
ขับลมเลยขับลมเลย เดี๋ยวละ
นี่
ไปเล่น
ไงเจอกู
ไปเล่นขอบทะเลไปเล่นขอบทะเล
ปีดนี่เลย
ไปฝั่งนู้น
Head toward this point.
ไปขอบทะเลเลยเหรอ
ตรงนี้ยิงไม่ได้ มันต้องหาเราอยู่แล้ว
เออ
ยิงกูเฉย
จะส่องหาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนี้
Head toward this point. Head toward this.
ก็คงไม่พ้นยอดยอดอ่ะคิดว่า
เจอแล้วมันอยู่ไม่ถึงยอดอยู่ชั้นประมาณหน้าผา ไหนวิ่งไปไหนแล้ววะ
รถไม่ได้ลงเลย
มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้
เจาะไม่ให้ยิง
Watch out.
โอ้พี่มีแต่คูณสองอะดิ อ๋อรถจอด
ไม่เป็นไร มีเทคนิคนะไปดัก
เข้าร้านโอ้ไม่มีตังค์อีก
ไปดักสะพานแม่งเลย
ดูตังค์ก่อนนะ เออ
ไปก่อน
ต้องผ่านนะ
ไปก่อนก็ไปดัก
มันต้องผ่านนะ
เออไปดักก่อนก็ไปได้ก่อนอะ มาร้านมีตะกร้าบาทจะซื้ออะไรไหม มันฟาร์มหมดแล้วบางมันมาฟาร์มของหมดแล้วไอ้พวกนั้นอะ
ถ้ามีคูณทรงคูณสี่เหลืออยู่ก็คงจะดี เอาติดไว้หน่อย
ข้ามน้ำไปละ
อย่างรถ
ข้ามน้ำไปตัวหนึ่ง
นู่นอยู่ซ้ายเราอยู่
ขวาก็มี
รถ USZ อยู่ซ้ายเรา เดี๋ยวจะขับตามหลังเรามาชัวร์มันจะปิดหลังเราดิ
มาดิ
มันไปก่อนไหม
บางดูหลังกันด้วยจัด
เดี๋ยวข้ามสะพานแน่ USZ
มองไม่เห็นละ ไปก่อนไป
ไม่ทัน ยูเซจะไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยเชี่ยล่วง ล่วงเลย
เฮ้ยนายข้ามแล้วข้ามแล้ว
จะหายใจความหมดดีนะพวกลูกโป่ง
ชิบหายละ เราจะทำไงวะ ไป ไม่ได้
ข้ามน้ำเดียว
ไปเลยไปเลย
ตามไปนี่ได้ตายแน่
ตายดิ
เฮ้ยเนี่ยก๊อฟที่ยิงกูตายตอนที่กูวับวับ แต่ทุกคนวับไปหมด
เดี๋ยวทุกคนก็ใช้นั่นนะ90ตา
เจ้าพิตา กำลังจะว่าเขาโป
เพิ่มหน่อยเดี๋ยวเพื่อน
สุดท้ายกูนี่แหละ
มาได้ปะโอ้เชี่ยไกลว่ะ
ตรงไหนเปิดไม้วะ
ต้องการความช่วยเหลือวะ เดี๋ยวส่งเราตัวใช่แน่
เบอร์สามเบอร์อะไรวะ
เบอร์สาม มันต้องการความช่วยเหลือ เหมือนจะยิงอยู่นะ มันจะเจอโจทย์ขับหนีแล้ว
เพื่อนเจอตัวไหม
ใช่เจอโจทย์จริงด้วย
เจอตีหนึ่ง
ไม่เหรอ
ที่บ้านนู้นเลยใช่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 
เอาที่เล่น
หาที่เล่นนะ
แป๊บนึงนะผมเจ็บ
โอเค หาที่เล่นก่อน
Marked a location.
จะทีมเหรอ เฮ้ยมันมีรถมาที่เพิ่มนะบนเขาในป่ามี ครับควันขึ้น
เชี่ยลืมปรับระยะเพราะว่าทำไม
ยังอยู่ไหมอยู่อยู่เหรอ
เป็นบ้านนี้ได้นะ บ้านทำเลดีเลย
เพื่อน
อยู่ก็หวานเจี๊ยบเลย
ยังอยู่สแกนขึ้น
ผมอ้อมขึ้นหัวนะ
ไม่เห็นอ่ะเอ้ยเจอแล้ว
โอเค
หนึ่งตัว
บนเขายังไม่เห็นตัว
เจอแล้ววิ่งตัวหนึ่ง
ตาย ใกล้ๆกันอ่ะ
เพื่อน
ตัวจะ เปิดโล่อะ
ตาย ตาย
ครับ
มีอีก
เจอตัวบนเขาแล้ว
บนเขาเดี๋ยวบน
บนเขากูตรงไหนมาร์กหน่อย
Marked a location.
หน้าผมหน้าผม
น่าจะหลังนี้ปะ
ผมเล่นได้
สวยเพื่อน
เดี๋ยวจะไปเติม โอเคหมด
Watch out.
เดี๋ยวบ้านอีกนิดนึง
ไอ้บ้านตรงนี้
กลางทุ่งอีก
มีอยู่ไหม
ตาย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  แล้วก็ในเมืองยิงผมมา
อยู่ถัดจากบ้านไป
โอ้ยโดนเหลือในไม่ตาย
อยู่ถัดจากบ้านไปบ้านเคลียร์แล้วป่ะ
บ้านโอเคเฮ้ย หลังหิน
ใช่ใช่ใช่เลยในเมือง
บ้านเขา
อันนี้เหมือนบอทเลยวะ
บอดเนาะ
ตรงทุ่งวิ่งมาตัวหนึ่งนะเพื่อน
ที่ยิงเนี่ยคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
Marked a location.
อ๋อ
Help!
เฮ้ย โอ้คนอยู่ไกลเกิน
บางอาจ
ค่อยดันเข้าไปเลย
พวกน่าจะหมด
เดี๋ยวเราขึ้นทางข้างบนไปดีกว่า
น่าจะหมด ลากเฉยๆนะเพื่อนอยู่ไหนไม่รู้
เก็บของแบบ กระสุนผมไม่เหลือแล้ว
ที่ลากเฉยๆไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเราอ้อมทางเราขึ้นทางเขาไปดีกว่า
ตอนอยู่ราคานะพี่ตอนอยู่ราคาพอ3ปี
เดี๋ยวมาซื้อของมาหนึ่ง
ที่ตอนอยู่ราคา
น่าจะโอเคโอเค
เฮ้ยผมเจอตัวนึงนะผม
โอเคเดี๋ยว
ตามไปข้างหน้ามีตัวนึง โอเค
ไปบางเติมเลย
Awesome. Awesome. Awesome.
กำลังไปละกำลังไปละ
เอาเจ็บจัดเลย
เฮ้ยเสียงรถดีกว่า
จะเจอ
เนี่ย ก่อสาม
เดี๋ยวขับไปวิวดู
สามตัวเดี๋ยวเราลงกลุ่มหน่อย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้าง
บ้านเทพน่าจะมีนะ
มันอยู่นอกวงกันเดี๋ยวบ้างมันจะอยู่เหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ลองดัน
ไปขึ้นเขาดีกว่าทั้งนั้น
เข้าวงมาเดี๋ยว
เนี่ยข้างล่างอยู่ข้างล่างประมาณเขาหลังกัดก้าประมาณนี้
ไม่น่าวิ่งอยู่นะ
ยิงกันอยู่
นะวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะอ่ะโดนยิงมันโดนยิง มันโดนยิงมันโดนบ้านเทพยิงว่ะ
สวย
Awesome. Awesome.
ไม่โดนทาง260ยิงอ่ะ
เจอตัวหนึ่งล่างนั้น หน้าผมเลย
ลองไป
โอ้
ผมว่าผมไหวว่ะ
เอาเลยเฮ้ยอยู่ในบ้านนี้เนี่ย
Marked a location. Marked a location.
โอเคได้คนละตัวละ
โอเค
เหลือตัวเดียวละในบ้านเนี้ย
ตาย
Awesome. Awesome.
ดักอยู่ในบ้านอยู่ จากชั้นสองบันไดตักบันไดแล้ว
อยู่เหนือไปแล้ว อ้าว แม่นเกิน
เกม
โอ้ต้องให้มาปั๊มปะเนี่ยพี่
เออ
เอาพี่ใจร้ายเกิน ใจร้ายเกินอ่ะพี่ชาย
โอ้โห มันเดือดหน่อยตาเนี้ย
We're the best.
เปิดมาก็โดนด่าแล้วเดือดจัดอะ อย่างร้อนนะ